รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ซีอาเซียน
เมงกะลาบา
เมงกะลาบา ดิฉันชาลอตโทนวนิก
กระผมกอบศักดิ์ภูตระกูล
พบกับเราสองคนในรายการ AEC
AEC มีทางรวย
มีทางรวยซึ่งดูแล้วท่านผู้ชมจะรวยไปกับการเติบโตของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ ในวันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะที่เราเปิดม่านแล้วก็ดูเหมือนเป็น
ครับ ใช่ครับ
AEC มีทางรวย The Musical นะคะ
ใช่ครับ เหมือนเล่นละครเวทีเลยครับ
<laughs> ในวันนี้เราอยู่บนเวทีจริง ๆ ค่ะเราอยู่บนเวทีของร้านอาหารที่เป็นที่รับแขกเลยนะคะของที่กรุงย่างกุ้งก็คือร้านอาหารที่เป็นเรือนการะเวกนะคะที่อยู่ที่
<laughs> ใช่ครับ ครับ ครับ ทะเลสาบกันดอจีครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเกิดดูก็คือเป็น banquet อะครับ คือว่าเป็นห้องโถงรับแขกบ้านแขกเมืองได้เลยครับ
ค่ะซึ่งแต่เดิมเนี่ยแนวความคิดก็เป็นที่รับแขกบ้านแขกเมืองถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับของท่าน นายพลเนวินครับ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้แปลงมาเป็นที่แสดงนะคะ ในเรื่องของการแสดงนะคะก็จะมีเรื่องของวงดนตรีแบบเมียนมานะคะศิลปะแบบ
ใช่ครับ ครับ
Myanmar แล้วก็มีอะไรคะด็อกเตอร์ที่อยู่บนนั้นนะคะ
ใช่ครับ ตัวนั้นนะครับเป็นตัวที่น่าสนใจมากครับ เป็นสัตว์ในเทพนิยายครับ ชื่อเปียนซ่ายูป้า หัวเนี่ยกับตัวเนี่ยเป็นนาคราช ข้างบนหัวก็จะมีงวงขึ้นไปครับ เป็นงวงช้าง
อ๋อ
และขณะเดียวกันที่ขาเนี่ยเป็นขาม้าครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีปีกเป็นปีกนก
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นตรงหางนะครับเป็นหางปลาครับ
โอ้โหก็คง
ผสม 5 อย่างเลยครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของการดนตรีครับ
ทีนี้เราอยู่ที่ Myanmar แล้วเนี่ยยังไงก็ตามเราปฏิเสธไม่ได้ว่า Myanmar เนี่ยเป็น rising star ที่สุดใน
ครับ
บรรดาของประเทศในอาเซียนถูกไหมคะก็เป็นค่อนข้างจะเนื้อหอมแล้วก็มีโครงการต่างๆทีนี้วันนี้เนี่ยค่ะเราคงจะมาพูดคงจะต้องเกาะกระแสนี้ไปอีกก็คือเรื่องของประมาณพวกนิคมอุตสาหกรรมเขตเศรษฐกิจพิเศษอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับตัวของ Myanmar เนี่ยกำลังเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยภาคเกษตรของ Myanmar นะครับใช้คนตั้ง 75% ครับ
ค่ะ
ซึ่งเขากำลังเข้าสู่กระบวนการนี้ครับว่าย้ายคนจากภาคเกษตรเนี่ยเข้าภาคอุตสาหกรรมแล้วในกระบวนการดังกล่าวเนี่ยตัวของรัฐบาลเองก็ได้ดำเนินการที่จะทำเขตอุตสาหกรรมเขตนิคมเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่3แห่งครับ
ค่ะ ที่ไหนบ้างอะคะดร
3แห่งก็จะมีอันที่คนไทยรู้ดีที่สุดครับก็คือทวายถ้าเรือน้ำลึกเนี่ยจะอยู่ได้ที่ทวายเพราะตรงนั้นเป็นน้ำลึกที่จะเอาเรือขนาดใหญ่เข้ามาได้ครับ
ค่ะ
แล้วตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ที่สำคัญที่เมืองไทยก็หมายมั่นปั้นมือนะครับว่าเราจะเอาอุตสาหกรรมหนักๆหลายอันเนี่ยไปตั้งไว้ตรงนั้นแล้วก็จะเป็นช่องทางของเมืองไทยออกสู่
ค่ะ
ยุโรป
ค่ะ
อินเดียแอฟริกาเพราะว่าถ้าเกิดอ้อมข้างใต้เนี่ยใช้เวลาเกือบ1อาทิตย์นะครับกลับมาถึงจุดนี้ตัวนี้ก็ทะลุไปได้เลยครับตอนนี้มีอีกที่หนึ่งครับที่หลายคนพูดถึงกันก็คือชื่อว่าติลาวาครับ
ค่ะ ค่ะ ติลาวาใช่ได้ช่วงหลังนี้หนังสือเศรษฐกิจอะไรจะเขียนเกี่ยวกับติลาวาหมดเลยมันคืออะไรอะคะดร
ติลาวา ครับ ติลาวาเนี่ยเป็นนิคมอุตสาหกรรมอีกแห่งหนึ่งครับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งถ้าเกิดตัวทวายนี่อยู่ตอนใต้ของ Myanmar ใช่ไหมครับอยู่ตรงตะวันตกของเมืองไทยใกล้กับกาญจนบุรี
ค่ะ ค่ะ
ตัวของติลาวาเนี่ยอยู่ที่เมืองร่างกุ้งเลยครับ
ค่ะทำไมช่วงหลังถึงเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง
ครับที่ติลาวาเนี่ย ก็เริ่มมาพอสมควรนะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนก็คือเมื่อช่วงปีที่ผ่านมานะครับทางตัวของรัฐบาลของ
ค่ะ
Myanmar เองเนี่ย
ค่ะ
ได้เอาโปรเจกต์นี้มาปรับใหม่
อืม
เพราะมันมานานแล้วมันไม่เกิดขึ้นสักทีครั้งนี้ก็เลยได้นักลงทุนจากตัวของญี่ปุ่นเองเนี่ยเข้ามาช่วยตอนนี้มี
ค่ะ
80 บริษัทแล้วครับยื่นความจำนงว่าอยากจะขอจับจองพื้นที่ในเฟสที่ 1 ซึ่งหมดละ
ค่ะค่ะ
ซึ่งตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าผมคิดนะครับว่า23
ค่ะ
กิโลเนี่ย ถ้าเกิดคิดกรุงเทพเนี่ยก็คือดอนเมืองจะมีหมู่บ้านตรงนั้นเยอะแยะมากและตรงนี้ผมบอกเลยครับว่าจะเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมที่ทำเรื่องของ consumer market ได้ดี
โอ้
อุตสาหกรรมหนักก็คือทวาย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้มันอยู่กับ
การขนส่งโลจิสติก
ใช่แล้วก็แล้วแถมมีผู้บริโภคอีกตั้ง7
อ่า ท่าเรือ
ล้านคนมีท่าเรือของตัวเอง
ค่ะ ที่เห็นเนี่ยมีทั้งทางด้านท่าเรือ
ครับ ครับ
ขนส่งทางบกได้โดยที่มีเห็นมีรางรถไฟ
ใช่ครับมีทุกอย่างเลยครับงั้นตรงนี้ก็จะเป็นหัวใจที่สำคัญถ้าเกิดใครอยากทำอุตสาหกรรมประเภทที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
consumer product เนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้ใช่เลยต้องมาที่ตรงนี้เพราะว่า
ใช่
ผลิตปุ๊บสามารถส่งปั๊บขึ้นไปที่กับตัวของผู้บริโภคในตลาดที่ร่างกุ้งทันทีแล้วต่อไปนะครับขอบอกเลยครับว่า
ใช่
ตรงนี้นะครับสามารถจับจองพื้นที่ได้ทั้งหมด50 ปีบวก10บวก10ก็คือ70 ปี
โอ้โห
จ่ายทีเดียวและเป็นพื้นที่ของตนเองแล้วก็เป็นสามารถจับจองเขียนลิขสิทธิ์เป็นของตนเองได้ด้วยแล้วสุดท้ายครับก็จะมีที่อีก
ค่ะ อืม ที่สาม
ที่3ครับ
ค่ะ
ก็คือเจ้าผิวเนี่ยจะตอนเหนือไปอีกแต่อันนี้เป็นนิคมของชาวจีน
เออ เออ อันนี้ได้ยินน้อยหน่อยค่ะ
ใช่ชาวจีนก็ทำนิคมของตนเองเพราะตรงนั้นเขาตั้งใจครับว่าจะเป็นประตูสู่จีนตะวันตก ครับ
ในวันนี้เนี่ยค่ะเราก็มีแขกรับเชิญซึ่งก็ เป็นผู้ที่ทำธุรกิจนะคะอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเรื่องราวชีวิตที่ค่อนข้างน่าสนใจค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงหน้าเนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะได้รับชมกับเรื่องจริงเสียงจริงของผู้ที่ทำธุรกิจในด้านอุตสาหกรรมที่พม่านะคะ
ครับ ครับ